สวัสดีครับสวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนครับผม กะมื้อนี้ก็มาตามแนวทางของคุณแม่ผู้เพิ่นฝันแม่นครับ FC ครับผีทางสามแพร่งครับ FC ครับ ของคุณแม่นะครับ FC ครับไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับไปฟังแม่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังนะครับเด้อ FC ครับ
ใส่ผ้าพุ่นน่ะ
อืม
อืม
เฮียนหลังเก่าบ้านเลขที่27นะ
โอ้โหืมาฝัน
อ ม
ก็เลยซื้อตะตองวด
คิวแท้
ครับ
ซื้อได้บ่
ได้แต่
ซื้อได้หา
ตอนแรก
ได้ฮะ
โตยังว่าได้แตะที่แรกตะตองวด
อื
ไปซื้อมือเลขออกบ่ได้
ม เขาอ่านเลยดิ
เจ้าอันเขาเจ้าเต็มมาซั่น
เออ
ถ้าเป็นเลขแม่นี่คือเตรียมตัวเลยนะ
เตรียมตัวเลยแม่ดวงฝันแม่น
อืม
<laughs> ครับ
ฝันเป็นออกบอกเขา
อันงวดก่อนหมู่เจ้านี้แล้วเขาก็ฝันว่าผู้เฒ่าเพียก ต้มเพียกให้หัวทองกำปั้นเพีย
โอ
อืม
อัน้ใส่ถุงให้หลายหัวอยู่
อืม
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 บ้านนี้ไปสอนสู้แม่ยายสามฟังว่า อันหัวเพียกมันเป็นหยังหึยาย
อืม
หัวเปียก
เป็นศูนย์หั่นแล้วมันม่วนๆว่าซั่นแล้วว่า
โอ้
อัน ผู้เฒ่าก็90แล้วว่าซั่นเด้
โอ
โอ้
ผู้เฒ่าก็เป็น้เก้าว่าซั่น
งวด 09
บ่แม่นปู่เฮามาบอกบ่
อ่ะ ก็ได้6,000
ปู่อยู่ที่เฮาเนี่ย
อืม
แสดงว่าถูกงวดละ
อืม
ถือ
5,000 6,000เนี่ยนะแม่เนาะ
ลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
โอ้โธ่
งวดนั้นก็หาซื้อบ่ได้มันเต็มอีกแล้วได้เท่านั้น
เอา
สิ้นสิเท่านั้นล่ะติ
อืม
ซึ่งเพิ่นก็เงินซื้อบ่หลายเนาะ
อืม
อันเงิน
อืม
ค่ะ
ซื้อทุนบ่หลาย
ขึ้นบ่หลายคือเพิ่น
ครับ
แต่ว่าไปเซ็นเพิ่นดิไปซื้อเลขก็ได้ไปเซ็นเพิ่นเอาดิ
ได้เที่ยละ 5,000 โอ้ย
มารอบนี้บ้าน
อืม
จ้ะ
มุงแล้วนะแม่เนาะแล้วก็ก่อบล็อกอะไรแล้วเนาะ
จ้ะ
ถือเลขเอามาเฮ็ดเฮียนนี่บ่แม่
จ้ะ สิมาเฮ็ดเรือนล่ะเพิ่นให้บัดนี้ก็สิมาแอมห้องนั่นล่ะ
โอ้ โอ
โอ
อืม้
้
จ้ะ
ยให้ FC ถือกนำเลยเด้อ
จ้ะ
ผู้ใดมีโชคมีลาภก็
อืม อาศัยผู้นำฝันแม่นนี่แหละเนาะ
เออ
ครับ
ซอยคุณแม่ก็ได้
จักสิแม่นบ่แม่นงวดนี้ก็ได้
อืม
ฝันแล้วบ่ค่ะ
ฝันว่าเพิ่นไปคลอดลูกอยู่เรือนหลังอั่น ทางแว่ทางใหญ่นั่นน่ะบ้านเลขที่เพิ่น49ว่าซั่น
อืม
โอ้
อืม
4994นี่ล่ะว่าซั่น
ตัวเดียวตีบ่หางเดียวบ้านเลขที่
ถามหมู่เพิ่นไปจังหัน มื้อเช้าจ้ะ
อืม
ไปฝันว่าเขาไปคลอดลูกเหรอครับแม่
ก็ จ้ะ ไปเรือนหลังอื่นไปคลอดลูกอยู่หั่นลูกให้จะแว่จะแว่อยู่พ่อใหญ่นี่ก็ไปนำว่าซั่น
อืม
อ๋อ
คนหลายมีแต่พ่อชายนอนเฝ้าอยู่หั่นกับเจ้าของเรือนเพิ่นเป็นแม่ยิง
เออ
อืม
อัน
อืม
แม่ก็ตีใส่อั่น บ้านเลขที่เพิ่นล่ะคันผู้ซื้อบ้านเลขที่คนออกลูกก็41
อืม
40นี่ล่ะ
อ๋อ
414
บ้านนี้ฝันซื้อเลขแล้วฝันดีดีได้ปลาได้หยังได้
อืม
อืม
ปลาสามตัวปลาตายเก็บใส่ของมานี่
อืม เออ
โอ้
อ้าว
ก็ตีใส่เลขอีกดิบัดนี้
เออ
ฝันต่อบ่
บ่ซื้อเลขแล้วมันฝันนะ
งวดที่แล้วบ่
อืม
งวดที่แล้วนะ
อ้าวเขาทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อ เขาทั้งบนทั้งล่างเลยนะ
จ้ะ
ป้าดตัว
ปลาตายสามตัวกับ 30
โอ้เลขออกมา 03ว่าซั่น
เออโอ้ย
ว่าเจ้าของ
เออ
อัน ซื้อถือแล้วนะ
เออเฮ้ตึมเลยบ่แม่
เออ
ได้ปลา
ว้าตัว
บ่ได้เฮ่แล้วอยู่ผู้เดียวนะ
อยู่เนี่ย
09
กราบหัวบ้านแล้วก็นอนเนาะ
เฮ้อยู่
เอ้
เออ
ย
วันนี้
เอาสิได้ย้ำแม่ใหม่ได้
เออ
ว่า
นี่ฝันคิวได้บอกใกล้บ้านบ่งวดนี่
เออ
บอกเพิ่นก็ผู้ซื้อก็ซื้อผู้บ่ซื้อก็บ่ซื้อแหม
อืม
อ๋อ
เออ
ขึ้นอยู่กับผู้เชื่อเนาะ
หมวดแม่ยศหมวด
อืม
นั่นเพิ่นก็ได้นำกันหลายคนอยู่
ครับ
ขึ้นชื่อได้นี่ประจำหมู่บ้าน
คือบ่ได้จ้ะ
เออ
<laughs> คนดังได้นี่
เออ
ผู้ใดก็ว่าแต่
ก็ได้นะ
เรื่องเลขตรงแม่ดวงเด้อเพิ่นฝันคิวว่าซั่น
โอ้อืม ต้องมาหาเพิ่น
เพิ่นก็ได้อยู่ดิ
อืมอืม ครับ
เพิ่นได้นำผู้ละโตสองโต
เขาเจ้าก็สิได้
โอ้
นั่งเทียเพิ่นก็ได้หลายก็ข่อยนั่งเทีย
โอ้
แม่นบ่เพิ่นมีเงินซื้อ
ครับอืม
จ้ะเพิ่น
หลาย
อืม
มีทุนหลายเพราะว่าให้เพิ่น
อืม
อืม
ได้โลดข่อยบ่นั่นดอกข่อยบ่แพงดอก
อืม
ครับ
อืม
จ้ะอยากให้เพิ่นมีเพิ่นรวยนั่นล่ะ เจ้าของได้นำแน่ร้อย
โอ้ผู้
แสดงว่าถูกหลา
ก็ให้
เออเพิ่น
ย
เจ้าให้
ได้แล้วเพิ่นก็มาให้แม่อยู่
เออ
จ้ะ
ครับผมอืมโอ
นะ
อัน้ข่อยไปขายเฮ็ดขายผักจั่งซี้ปีกายปีก้อนนี่เขาเจ้า
อือ
อืม
ให้ ได้มาแล้วมาแล้วได้ตัวใดงวดนี้
อืม เออ
โอ
เขาเอิ้นใส่เลย
้
ก็ได้20,000 30,000แล้วว่ะ
โอ
ไป้ให้เจ้า 1,000
มาสุดนั้นเพิ่นบ่ฝันเด้
เนี่ย
เรากลับไปกันเออ
บัดเฮาหนีแล้วเพิ่นฝัน
เออ
อืม
ฝัน
อืม
อืม
มื้อแรกสิออกจังมื้ออื่นจังเสียข่อยฝันแหม
โอ้ อืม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 
โอ้ฝันตอนมื้อเลขออก
อืมสิได้มาย้ำโค้งสุดท้ายเพิ่น
เจ้าหนีวิทย์แล้ว
มา
ฝัน
โอ้ยเสียดายเนาะ
อ๋อ
เออ
อันบางพวกเขามาจอดอยู่หั่นน่ะเขาไป
เออ
เออ
หัวเพียกแหม
โอ้
เพิ่นบ่ฝัน
เพิ่นต้มหัวเพียกข่อยบ่
โอ้
งวด
อืม
ฝันเด้
09น่ะ
อืมอืม
09โตแฮงซื้อตัวเดียวป่งๆเลย
ป๊
โอ
งวดนั้น
าดโธ่
้เธอ
เออ
ไปซื้อตัวเดียวได้
งวดนี้
ไปซื้อ มากระจกมาให้หลานปั่นคันแท้
อืม
จ้ะ
คนไปคลอดลูกใส่บ้านเลขที่
จ้ะ
49
49หรือ 94
จ้ะ ฝัน
อืม
จ้ะ
อ๋อ
อื
เพิ่นไปคลอด
ม
ฝันแปร
ลูกใส่หันแม่ก็เลยมั่นใจเด็กที่บ้านของเพิ่น
บ้านเลขที่เท่าไหร่นะแม่ย้ำอีกรอบหน่อยครับผม
จ้ะ 49จ้ะ
49 นะโอ้
เออ
จ้ะ
ผมขออภัยครับผมก็ว่า 94
ซื้อกลับพร้อม
<laughs> ครับ
94 49นี่ล่ะก็บ่ได้ถามเพิ่น
โอ้ให้ซื้อกลับ ครับผม
เอากลับหัวลงด้วยไหมครับแม่กลับหัวเป็น6ด้วยไหม
ซื้อกลับเอา จ้ะ เป็น6ก็ได้
อืมเอา
โอ้ต้องถามก่อนเนาะ
เอาถามก่อน
เออ
จ้ะ
เอากลับไว้ให้เพิ่นแหน่ซั่นน่ะ
คัน 8คันคนออกลูกตะเก้าก็ ซื้อ41ไว้พร้อม40พร้อม
อืมครับผม
อื ม
อืมนะ
ครับเป็นความฝัน
ล่วงแม่แปรดินี่
ครับผม
ครับ
คำแม่แปร
อืม เป็นตัวเลขของแม่ดวงผู้เพิ่นฝันแม่นเนาะครับเนาะ เขามาหลายงวดติดกันครับ FC ครับ ทางทีมงานกับแอดกับพึ่งได้มา ลงคลิปเป็นคลิปแรกของเพิ่นนะครับเด้อแต่ว่าเพิ่นได้มาหลายงวดเนาะครับเนาะเพิ่นฝันแม่นมาตลอดครับอยู่ทางสามแพร่งครับ FC ครับ ผีทางสามแพร่งมาบอกเพิ่นเนาะครับเนาะ มาหาเพิ่นอยู่เป็นประจำครับ FC ครับ มักกะจัดขัดกระพานนะครับเด้อมักชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องนะครับ FC ครับ ตัวเลขของแม่ดวงก็มี เพิ่นฝันเนาะครับเนาะย้ำความฝันให้เพิ่นเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งเด้อครับเด้อ เพิ่นฝันว่ามีคนไปออกลูกอยู่บ้านเลขที่49หรือว่า94นี่แหละว่าซั่นครับอยู่ที่ครับ เพิ่นก็เลยว่าเลขตัวนี้คงสิออกเป็นบ้านเลขที่คันบ่ออกเป็นบ้านเลขที่ก็คนสิเป็นแม่กับลูกก็คือ4140ว่าซั่นครับ FC ครับเอา ครับ FC ครับ ว่าบ่ถือบ่เพิ่นมาลือออกไป <laughs> นะครับเนาะ เพิ่นก็เลยว่า49ค่าเป็น46นำว่าซั่นว่าครับ FC ครับเพราะว่าเลขตัวนี้มันเป็นเลข ที่ เป็นตัวเลขตัวกลับขึ้นหัวขึ้นหัวลงนะครับเนาะ ก็แอดก็เลยว่าเอา46ไว้ให้เพื่อกันพลาดครับ FC ครับ มักกระจัดขัดกระพานเด้อครับเด้อมักชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ FC ครับ เข้ามาหลายงวดแล้วครับ FC ครับเขายามได้แอปก็ผ่านไปผ่านมาอยู่แต่ว่าบ่ฮู้จักเนาะครับเนาะว่าเป็นบ้านคุณแม่เพิ่นฝันแม่นมาตลอดครับ FC ครับ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้เด้อครับเด้อสำหรับ FC ผู้ที่ชอบลอตเตอรี่เนาะครับเนาะทางช่องกับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อครับเด้อให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ FC ครับ เอาสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ FC ครับพ้อกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะในคลิปหน้าๆคลิปต่อๆไปครับ FC ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ